โอเคนะครับทุกคนก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับทุกคนซึ่งวันนี้เรามาแบบว่าใจดีใจดีหน่อยเนาะ ซึ่งตอนนี้เรามี Robux อยู่แปด Robux นะซึ่งเราจะมีทั้งหมดอะให้คนมาเอา Robux อะหนึ่ง Robux นะต่อคนเนาะเพราะว่าเดี๋ยวจะหมดก่อนเนาะ ห้าคนเท่านั้นอย่างน้อยได้หนึ่ง Robux ก็อาจจะซื้ออะไรบางอย่างช็อปอะไรบางอย่างได้ไง อืม นะ แบบว่า อยากช้อปปิ้งอะไรสักหน่อยแบบใน Marketplace ไงแบบอยากได้ตัวนี้มากๆแต่ราคามันหนึ่ง Robux แต่ก็อยากได้น้องขอมากๆแต่ทุกคนอะต้องแบบว่า เล่นแบบนี้แล้วแบบว่ายังไงอะ ทำเป็นก่อนนะทำไอ้เจ้าตัวพวกไอ้เนี่ยบัตรของขวัญไม่ใช่บัตรของขวัญสิ อืม อยู่ไหนนะลืมละ สร้างสรรค์กดที่สร้างสรรค์ ทุกคนก็เลือก เอ้ยเจ้าตัว อันนี้นะ นี่แล้วก็หาแบบที่เราเคยสร้างเอาไว้อย่างเช่นอะเราไม่ได้สร้างเป็นของ Roblox เลย อันนี้แล้วก็ให้เลือกหาตรง คำว่าอะไรนะลืมหมดละ มันจะมีคำว่า game pass หรือเปล่าไม่น่าใช่นะ แต่เป็นตัว P แบบเนี้ย อ่ะไอตัวนี้แหละ นี่แล้วก็กดสร้างไปได้เลยเนาะ แล้วก็สร้างไปแล้วนี่ หนึ่งสองสามสี่เนาะ มาอุดหนุนกันได้นะ ตรงนี้เนาะแล้วก็ต้องสร้างอะไรให้ให้เรียบร้อยแล้วก็บอกว่ายังไงอะทำเป็น Robux เนาะหนึ่ง Robux นะ ซึ่งจะบอกว่าเราแจก Robux เราแจกจริงๆนะ เป็นแบบนี้เลยนี่ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้นะแบบนี้เลย แบบตัวนี้ ไม่ได้ทิ้งลิงก์อ่ะ เออ please donate อ่ะ โปรดบริจาคนี่ ชื่อแมปนะ ชื่อแมป
U O A มพ ช่วงเว็บเปลี่ยนเป็น P L S
please
B O O B ลบ T ว่า D O N E
โดน
E ลบ A T E ช่วงเวทีว่าง
โอเคเนาะ ชื่อแมป please donate นะ นี่ชื่อแมป please donate นะ แต่ก่อนอื่นทุกคนต้องไปทำอะไรแบบว่ายังไงอะ สร้างเมืองกับผมเหรอเมื่อวานนี้ ใช่ว่าจะช่วยสร้างอยู่ วันนี้ก็มาทำดีสักหน่อยแจก Robux ให้คนดูอะนะ โอเค ทำไมหน้าจอมันแบบว่า โอเคได้ละ นี่แปด Robux บริจาคไปคนนึงในไอ้เจ้าพีโดเนทละ สำหรับคนดูคนอื่นที่แบบว่าต้องการจะทำใช่ไหม แบบว่าอยากได้ Robux อ่ะ เอาหนึ่ง Robux ก่อนนะ เพราะตอนนี้เดี๋ยวจะหมดก่อน ให้กดตรง creator ตรงนี้ อ้าว เนี่ยแหละ ตรงนี้แหละ แล้วก็นี่ ไอ้ map Roblox ที่แบบ Roblox เขาสร้างมาให้เองอะแล้วก็กดขีดสามขีด แล้วก็หาตรงนี้ กดตรงนี้ แล้วก็สร้าง game pass อะไรให้เรียบร้อย ให้เรียบร้อยเนาะ name ตั้งชื่ออะไรก็ได้ อย่างเช่นแบบว่า หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสอง
สี่ สี่ สาม ลบหนึ่ง ตัว
T W A
W R N สอง
N
สี่
ชื่อนี้ก็แล้วกัน อันนี้ก็ตั้งไปตั้งไปแล้วก็กด Edit Game Pass เสร็จแล้วก็ เสร็จแล้วก็ เออ ตรงไหน ลืมละ กด change ใช่ ไม่ใช่ โอ้ย เยอะมาก ลำบาก เออ นี่ กดตรงนี้ แล้วก็ตั้ง Robux เลย อันนี้จะตั้งเป็นประมาณสอง Robux กดตรงนี้ก่อนแล้วก็ตั้ง แต่เอาหนึ่ง
หนึ่ง
Robux ก่อน ไป ทำ game pass ง่ายๆ ก็แค่นี้ แล้วก็กด cancel ไปเลย ได้แล้วราคาเท่าไหร่ ก็ประมาณนี้วันนี้แจก Robux นะ ทุกคนคนละหนึ่ง Robux ชื่อ map please donate นะ แล้วก็ทิ้งชื่อไว้ใต้คอมเมนต์ด้วย
เปลี่ยนเป็นชยูออาร์นเอกม สัญลักษณ์ เปลี่ยนเป็นเชียตัว W R N เก้าแปดศูนย์หกถึง
ปึ๊บ มาแล้ว ไม่รู้จะมีใครมาเอา Robux หรือเปล่านะ เนาะ ลุ้นๆดู อันนี้ทำไมมีห้า Robux ถ้าไม่เชื่อนะ ดูนะ มี Robux จริงนะ นี่ แล้วคงเหลือคุณจะเหลือเจ็ด
เปลี่ยนเป็นนอทยรอแต่แต่อส่ง
ได้เลย เอาไป หนึ่ง Robux อันนี้ให้ส่วนเสริม ไป ค่าคนไทย ไม่ใช่ค่าคนไทยยังไง หมายถึงว่าแบบเป็นคนไทยด้วยกันไงก็แบบว่า แบบอ่าให้ Robux หน่อย ดีใจจนตุยเลยเหรอ ขนาดนั้นเลยเหรอ นี่คือสิบ Robux เนี่ยโปรดบริจาค เห็นฉันรวยใช่ไหมเนี่ย สงสัยเห็นฉันรวย รวย ฉันไม่ได้รวยอะไรขนาดนั้นนะ เออ เดี๋ยวจะหมดตูดกันแล้วเนี่ย ดูนะ วันนี้เหลือหก Robux แล้วนะ เดี๋ยวเก็บไว้หนึ่ง Robux เดี๋ยวครั้งหน้าจะมาแจกต่อคนละ ยี่สิบ Robux อืม ครั้งหน้าจะมาแจกต่อยี่สิบ Robux เนาะ ใครอยาก ได้รีบเข้ามาดูได้เลยนะ มีจำนวนจำกัดนะ ห้าคนคนละหนึ่ง Robux ลำบากเหมือนกัน ห้าคนคนละหนึ่ง Robux นะ ห้าคนคนละหนึ่ง Robux ง่ายๆเลย คนละหนึ่ง Robux ไปก่อน เดี๋ยวครั้งหน้าจะมีแจกยี่สิบคนละยี่สิบ Robux จำนวนประมาณกี่คนอะ ยี่สิบ Robux จำนวน สิบคน อืม ครั้งนี้เอาจำนวนห้าคนไปก่อน เพราะเหลืออีก Robux หนึ่งไว้แต่งเติมอย่างอื่นบ้าง อันนี้ไอ้ไอ้ มันขึ้นมาเหรอ ใจบุญเหรอใจดี ชมโฆษณา บริจาคหรือการรับบริจาคลงเพื่อรับคลิป บริจาคให้ฉันได้ไหม โอ้ย เราจะเอา
เปลี่ยนเป็น
เพื่อน
ภาษาอังกฤษ
ที่เราแบบว่าเคยเล่นนะ
สหรัฐอเมริกา
แล้วเพื่อนน่าจะตกใจนะว่าได้ Robux มันหนึ่ง Robux เพื่อนอีกคนหนึ่งที่เราเล่นกับเขามานานมากแล้วก็แบบว่า ชอบมากเนาะ เพิ่ง วันนี้เราจะให้เขาไปหนึ่ง Robux แล้วเขาน่าจะตื่นเต้นน่าดู
S S
ผิดคน
Z O H
S F
F
N
N แปดแปดแปด
ข้อความ
เปลี่ยนเป็น A R R
ให้
ฮ น
เนาะ
ตะส่ง
อ๋อเขาบอกว่ายังไงอ่ะ เออเขาไม่มีป้อมมาให้อ่ะดูดิ ป้อมหน้าต่างมาให้เขาไม่มีเลยอะดูดิ เออเอฟเสียดายนะดูเห็นไหมไม่มีหน้าต่างตรงนี้เลยเอฟเสียดายถ้าเขาบอกว่ามีนะฟรีด้วยอ่ะบริจาคให้ได้เลย อืม ด้านนั้นนะ แล้วเราจะลอง แลกโค้ดดูนะ เหมือนจะไม่มีคนอยากได้ Robux หนึ่ง Robux นะ <laughs> ไม่ใช่ทำดีแล้วเนี่ย เออยังไงของเขานี่ อืม แจกจริงนะไม่ได้โกหกนะ แต่ก่อนอื่น เจ็ด Robux ล่าสุด เจ็ด Robux ล่าสุด <laughs> อโยธยากรุงพระนคร ซึ่งถ้าเราได้สี่ โร สี่ร้อย Robux สี่ร้อยโรอ่ะมาจากไอ้ Microsoft ถ้ามันทำได้จริงอ่ะเดี๋ยวจะมาแจกทุกคนเลยคนสิบคนคนละยี่สิบแล้วเราก็จะเหลือประมาณร้อยกว่าบาท ร้อยกว่าบาทก็บาทละร้อยกว่า Robux มั้งเอาไปใช้จ่าย เนาะ อืม Robux นี่เราบอกว่าความจริงก็ไม่อยากแจกนะแต่แบบ ใจดีไงแจกให้ซะหน่อย อืมคือแบบ ว่าทำดีไง อย่างน้อยเราก็ได้ Robux มาแล้วก็แจก Robux เลยเนาะ อืม คนละหนึ่ง Robux ไปก่อน เร็วๆนะ เดี๋ยว Robux ก้อนนี้จะมันจะหายไปแล้วนะ <laughs> สงสัยไม่มีคนมาเอา Robux เลยเหรอ ไม่มีคนอยากได้ Robux กันเลยเหรอ อ่ะ งั้น bye bye นะ ไม่มีใครเอา Robux นะ bye นะ เดี๋ยวถ้าอยากแบบได้ Robux ติดต่อที่ใต้คอมเมนต์ได้เลย เนาะ bye bye จ้า